สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดย ทีมงานเพชรยินดีนะครับช่วงแรก 2 for you 24 นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ด789นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับปลายฟ้าป่วยบางคอแหลมนะครับเจอกับฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับคู่นี้ปลายฟ้าต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับชก109ต่อ110นะครับปลายฟ้ามา 111.9 ลดไป 2.9 นะครับมวยจาก101นะครับซ้อมสอแสงชัยที่101นะครับก็มวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับผลงานมีแพ้น็อกเจ้าซูเปอร์บอยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าฉัตรเพชรนะครับฉัตรเพชรนี่มวยโคราชนะครับแต่ว่าไปซ้อมเกียรติธงยศที่นครพนมนะครับก็มวยเข่าอาชีพเลยนะครับผลงานก็ชนะน็อกยกที่3เจ้าศิวราชนะครับคู่นี้ลุ้นฉัตรเพชรไปปลายนะครับน้ำหนักสบายๆด้วยนะครับแล้วก็ได้น้ำหนักด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเจอกับสิงห์สุราชออูดอุดรนะครับลาวสตาร์ก็นักชกจากสปป.ลาวนะครับ ประเภทมวยบู๊นะครับเข่าในดีปั้มตีแข็งแรงนะครับเคยแพ้มานะครับวันนี้มาแก้มือผลงานไฟล่าสุดก็พลิกชนะโคชินะครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสิงห์สุราชนะครับมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็มวยซ้ายครบเครื่องนะครับ ผลงานก็มีชนะลาวสตาร์และก็ชนะเพชรพันนัทนะครับคู่นี้ชอบลาวสตาร์นะครับวันนี้มาแก้มือแล้วก็คู่ที่3นะครับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับวันนี้เจอกับเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ เมืองลาวก็นักชกจากสปป.ลาวนะครับพี่ ก็เป็นพี่น้องกับเจ้าลาวสตาร์นี่แหละครับก็ประเภทมวยซ้ายเปิดเกมสู้นะครับผลงานก็มีแพ้ราชศักดิ์นะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรชลธารนะครับ2ไฟหลังนี่แพ้รวดเลยขณะที่คู่ชกนะครับเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่ก็ มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็มวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับก็ พี่ชายของเดชเพชรกับเพชรเดชนะครับผลงานก็มีแพ้เทพทักษิณนะครับแล้วก็แพ้กำชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เมืองลาวนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอกสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับเจอกับเพชรเมืองศรีทีเด็ด99นะครับคู่นี้สูงยาวเจอกันนะครับ เจ้าสมรักน้อยนี่มวยจากหนองคายนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับจรัญสนิทวงศ์34ประเภทมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมโอ้โหดูดีทุกอย่างนะครับผลงานก็ดีด้วยช่วงหลังเนี่ย3ไฟหลังชนะรวดเลยนะครับมีชนะเพชรรุ่งเรืองนะครับชนะเดโชแล้วก็ชนะปาฏิหาริย์ขณะที่คู่ชกนะครับเพชรเมืองศรีก็มวยจากศรีสะเกษนะครับ <coughs> ซ้อมทีเด็ด 99 นะครับน้องชายของเจ้า แลมโบ้นะครับมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับคู่นี้มวยฝีมือเจอกับมวยเข่าผลงานมีชนะซุปเปอร์เล็กนะครับและก็เสมอจอมนะครับต้นๆก็เพชรเมืองศรีนะครับปลายๆก็สมรักน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่สมรักน้อยนะครับสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบสมรักน้อยนะครับ <coughs> ชอบลาวสตาร์นะครับสมรักน้อยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ฉัตรเพชรนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789ก็มาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่งคู่ที่1นะครับก็เป็นการเจอกันของเจ้ามงคลทรัพย์นะครับมงคลทรัพย์สิทธิ์หม้อน้ำนะครับเจอกับก้องโพนทองสอแสงชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามงคลทรัพย์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับสมทรงสิงห์สอนรามนะครับเจอกับเจ้าเพชรปลายฟ้าปอประจันศรีนะครับก็สมทรงเนี่ยมาแทนเจ้าเพชรนำโชคนะครับมวยจากสงขลานะครับผลงานก็มีชนะเจ้าจอมอำมหิตนะครับขณะที่เพชรปลายฟ้าเนี่ยมวยโคราชนะครับผลงานก็มีแพ้ซอเวนะครับคู่นี้ชอบเพชรปลายฟ้านะครับการเตรียมตัวดีกว่านะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับคู่รองครับจูไลเอ็กซิดิคอนยิมนะครับนักชกจากญี่ปุ่นวันนี้เจอกับเจ้าพยัคฆ์ลิเกสวงทองนะครับหรือว่าสจเปียกอุทัยนะครับเจ้าจูไลก็ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าฟ้าคำรามนะครับขณะที่คู่ชกนะครับพยัคฆ์ลิเกไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่3เจ้าก้องวิชานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจูไลนะครับจูไลเอ็กซิดิคอมยิมนะครับ และก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของโอเล่รักไกรเดชานะครับหรือว่าโอเล่อึ่งอุบลนะครับวันนี้เจอกับขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับโอเล่ก็มวยจากอุบลนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้าอัธพลนะครับขณะที่ขวัญนิรันดร์เนี่ยมวยโคราชนะครับไฟล่าสุดก็แพ้เพชรชลทานนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโอเล่นะครับโอเล่อึ่งอุบลหรือว่าโอเล่ไกรเดชานะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับชอบโอเล่แล้วก็จูไลนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่ เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ